แบบสายแคมปิ้งออกไปข้างนอกหรือว่าแบบสายหมูกระทะก็ได้จ้ะเราก็จะวางหม้อเออนี่ใส่ดีดีเด้เธอรู้สึกจะมากเยอะนี่ถ้าแม่แห้งของดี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 
สักวันเราจะไปปิกนิกสักวันเนาะ
มาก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 แมนละ สวัสดีจ้า ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาดูน้ำกันว่าพวกเขาได้อะไรนะ วันนี้ได้อะไร เอ่ยไปไปไปกันกันเลยจ้า ปึ๊บอุ้ยห่อดีแท้ แหวนไปได้
สีอะไรนะ
แหวนไปได้สีอะไรนะอุ้ยสีเขียว สีเขียวเหนียวทับพี่น้อง
บอกมันจะสวย
ไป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 เบื้องข้างในนี่อย่างที่เขียวเขียววะ อะไรมันเขียวเขียวนะอู้เขาห่อดีแท้กันกระแทกนะสินค้าไม่เสียหายนะจ๊ะทุกคน โอ้ยหัว โอ้ยใส่ แถมมาแล้วนี่จ้า เป็นเตาย่างสำหรับสายแคมปิ้งเตาย่างเหล็กเนาะนี่สี่ชิ้น ไปดูข้างในกันเลยจ้าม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 าดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆว้าวอันนี้เราได้สีขาวเขาก็จะให้มาทั้งหมดสี่ชิ้นนะทุกคนก็จะมีที่คีบอันนี้ที่คีบที่คีบตะแกรงแล้วก็จะเป็นถาดรองถาดรองระบายอากาศอย่างนี้เลยแข็งแรงทนทานแล้วก็จะเป็นตัวเตา ตัวเตาก็นี่ก็จะมีขาขาเดี๋ยวเราก็จะตั้งได้ แบบนี้เลยจ้าว้าว อันนี้คือเป็นเตาเปล่าสาธิตวิธีการประกอบให้ดูก่อนเนาะ นี่เราก็อาขามันออกแบบนี้เลยจ้าเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไป ถาดรองลงไป นี่จ้าก็จะก่อไฟในนี้นะจ้าทุกคนเดี๋ยวไปรอดูตอนก่อไฟได้เลยจ้าไปไปไปรอสักครู่ค่ะ อันนี้แข็งแรงเหล็กหนาดีนะจ๊ะทุกคน
ไม่งองแงงเนาะ
ไม่งงเลย ฟังเสียง เบิ่งรวด
ในราคา
ในราคาแค่แบบสองร้อย สองใบแดงกว่าๆเองนิดเดียวแบบสายแคมปิ้งออกไปข้างนอกหรือว่าแบบว่าสายแบบ กินอยู่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะทุกคนสายหมูกระทะก็ได้จ้ะเราก็จะวางหม้อหมูกระทะแบบนี้เลยจ้ามีตะแกรงให้สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟให้ดูขั้นตอนแรก นี่จ้ะเราก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ที่อ่อยไฟ เอาก็จะมาจุดไฟกันเลยจ้า ถ่านมันร้อนดีเอาสามารถคีบตะแกรงออกเติมย้ำอะไรก็ได้เขาจะใส่หลาย ก็สิดังง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเคล็ดลับการ หาเขาบ่มีแนวออยไฟเขากับทิชชู่ซุปน้ำมันน้ำมันพืชเขานี่แหละพี่น้องเหลือใส่เขากับทิชชู่แล้วก็ซุปแล้วก็แบบนี้เลยติดทนนานบ่ต้องไปใส่พลาสติกพลาสติกพลาสติกเข้าปอดก็กินมินกินอันนั้นอีกนะพี่น้องเนาะอันนี้เขาแบบง่ายๆแบบนี้เลยนี่นี่เท้าเดียวกับติดเพราะว่าข้างๆนี่ระบายอากาศอย่างดีเบา ติดแล้วเด้อพี่น้องลองให้มันเป็นทานข้าวหนึ่งสายแคมปิ้ง กินหมูกระทอกกระทะ ก็ต้องไปยกเตาแบบเตาดินเผาอังโลให้มันหนักๆนะพี่น้องเนี่ยยกไทยยกกล้วยยกสองขากันแต่ได้เต็มเลยสะดวกสบายถ้าอยากได้ไฟแรงๆก็ใส่ถ่านให้เต็มจุกๆไปเลยอันนี้ก็จะมีขาตั้งนี่มาตั้งพื้นได้พี่น้องพื้นเท่ากับสิบฮอนนี่ นี่ขาตั้งอย่างดีเด้อจ้านี่นี่นี่
มีรูระบายด้วย
มีรูระบายรูระบายอากาศนี่อากาศเข้าได้ดีไฟเฮาก็สิกาเนาะนี่ แบบนี้เลยเราก็ไม่ต้องจับห้อนมีหูจับแบบหูจับพลาสติกแบบแข็งแรงทนทานฟังเสียงอืมหนาดี ว้าว ไปแต่รอเบิ่งตอนไฟเป็นถ่านกันเลยพี่น้องเดี๋ยวมาจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาทำการย่างไก่ทดลองการย่างอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเฮาสองคนที่กันพี่น้องนี่ตะแกรงย่างแบบนี้เลยจ้าใส่ไปเลยมาจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาทดลองย่าง เตาปิ้งย่างแต่ว่าใช้ผงหมักนี่พี่น้องผงหมักชูรสยายปูพี่น้องอันนี้ถุงหนึ่งกิโลเราสามารถหมักไก่ได้ยี่สิบกิโลจ้ะพี่น้องจ๋านี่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 คุ้มคุ้มเกินคุ้มสำหรับคนที่หมักขายหรือว่าหมักกินเองถ้าแบบว่าเขาหมักกินเองเขาใส่บัวเท่ากับติดถุงไว้ได้จ้ะเก็บไว้ได้กินนานๆแซ่บอีเลยพี่น้องไปนี่ไก่ที่เราหมักไว้ก็จะสีสวยๆน่ากินแบบนี้เลยจ้านี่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  แบบนี้เลยถ้าผู้ใดอยากได้ก็ไปกดเอาในตะกร้าสีเหลืองต่อต่อแบบพิพากินอีกแล้วจ้านี่จ้าอย่าลืมเด้อจ้าเด้อแซ่บๆจ้า ไปจ้าวันนี้เรามาลงเตาพี่น้องอันนี้ดูถ่านของเราเราร้อนแบบนี้เลยจ้าเราใส่ตะแกรงปิ้งย่างลงไปแล้วนี่ตะแกรงปิ้งย่างเขาก็ใส่ไก่ลงไปถ่านเท่ากับเป็นถ่านเรียบร้อยแล้วใส่แบบนี้เลยอันนี้เขาเขาย่างในห้องแล้วไม่ต้องไปนั่งย่างกลางดงกลางแดดร้อนๆย่างแบบนี้ไปเลยสวยๆนี่ว้ายคุณนะฟังเสียงหวนเนี่ย ไฟจวดจับจวดจับอยู่พี่น้อง
ลงมาเลย หอมแล้วอ่ะ
ผึ่งลงผึ่งลงหอมแล้วสั้นแม่นเป็นว่าหอมแล้วพี่น้อง ยำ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 เอากัน ขยับมาจักหน่อย ขี้เถ้านี่ก็สิบ่เหี่ยใส่พื้นใส่หยังได้พี่น้องขี้เถ้านี่ก็สิมีแบบ ที่รองขี้เถ้าให้อย่างดีจ้ะทำความสะอาดได้ง่าย แข็งแรงตั้งแล้วเขาก็จะไปกินกับตำกุ้งกินกับส้มตำไปให้ไปหน้าไปใส่ไปปิกนิกเขาก็สิสามารถเอาไปย่าง ตั้งใส่ ก็ได้พี่น้องยกเว้นตั้งบนหัว
มันเบาอยู่ดูอีกทีดิ
เบาขนาดย่างแล้วนี่ยกไปใส่ก็ได้ฮ้อนอันบ่ฮ้อนเลยนี่แบบยกสบายๆไม่ต้องบ่หนัก ยกขึ้นยกลงดีๆสิบรอบก่อนค่อยกินก็ได้ตัว
เราจะ
ว้าวนะย่างข้าวเดียวไก่เริ่มสุกแล้วเด้นี่ ฮ้อนความฮ้อนคงที่ ความฮ้อนคงที่ความดีคงทนพี่น้อง อีแก้วปิ้งไก่บ่แม่นอีแก้วเด้อนี่อีรถค่ะ ว้าวมาเบิ่งใกล้ๆนี่มาเบิ่งย่างแป๊บเดียว
อย่าใช้ไฟแรงนะคะมันสีไหม
แม่นอ่ะแบบใจเย
สีสวย็เนาะ
นๆสวยแล้วเนาะสวยเพราะอะไรเพราะหมักด้วยผงชูรสยายซูเออยายปูชูรสยายปูเสียบนี้สีสวยรสชาติอร่อยหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วที่กดในตะกร้าเลยจ้าตะตะแหวนเพชรพากินอีกแล้วจ้า
สวยรสชาติอร่อย
เฮ้ยนี่ใส่ดีดีเด้เธอรู้สึกเจ็บมากเยอะนี่ อู้นางย่างยังสีเลยใส่ดีบอกต่อใส่จริง
ใช้ที่บอกต่อ
ใช้จริงจ้ะขายจริงวาย ขยันพริกนี่ได้พี่น้องไฟอยากแห้งจังหน่อยถ้าไฟไม่อยากแห้งผมดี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 
สักวันเราจะไปปิกนิกสักวันเนาะ
มาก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 แมนกุละคู่หวย
ฉันอยากไปแบบ ภูทับเบิกนี้ไม่ได้เหรอคะ
อ๋อได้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  วาย
ที่เองเราตอนนั้นเราไปโคตรหนาวเลย
หนาวอีหลี บ่เดียวเสือกันหนาวหนาๆไปแล้วจะบางๆไป
เอาผมก็ว่าได้เอาไป
โอ้ยเหมือนนอนบ่ได้หุ้มหยังเลย
อุ้ยหมาไฟแรงเปล่า ขยันพลิกนะคะ
ต้องขยันพลิกดูๆนะคะ
หอมมากค่ะ
หอมอีหลี มานี่จ้ะพี่น้องจ๋าย่างจริงเด้อจ้ะ แห้งบ่แห้งจนไหมเด้อพี่น้องเด้อไหมก่อนสุกแล้วผู้ใดว่าไฟสิบ่แห้งพูดอะ ว้าว
ไหม้หน่อยนะคะ